สรุปได้หรือยังล่ะ
Tức là được chưa?
ตัดในตัดเอง เนี่ย
Cắt ở trong chính cắt.
นั่นแหละ ไม่ก็ในไม่เอง เลยลูกนั่นแหละเรียกว่าตัดใน
Không ở trong chính không
ตัดเอง
gọi là cắt trong chính cắt.
ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ
Nhưng
ตลอดสายไป
cho đến khi mà nó khỏi thời của nó.
เอง ในไม่เกี่ยวเองเลยอย่างนี้
Trong chính không liên quan
เรียกว่าตัดกันใน ตัดเองทิ้งกันในทิ้ง
gọi là cắt ở trong chính
เองละกันในละเอง
vứt ở trong chính, từ bỏ trong chính từ bỏ.
นี่ แล้วที่เธอจะไม่อัดอั้น มันคือไม่ขังทุกข์ก็ตรงที่ต้อง
Có cho các con sẽ không
เปิด
kìm nén, không nhốt khổ thì đấy là sẽ mở thì lục căn ở ngoài
อินทรีย์อายตนะ นอกในต้องเปิด
cần phải mở.
เปิดไปแบบในไม่ เกี่ยวเอง
Mở theo cái cách trong chính không liên quan,
เลยนั่นแหละลูกเปิดไปแบบในไม่เกี่ยว เองเลย
mở theo cách ở trong chính không liên quan,
เปิดไปแบบในไม่เองเลย เปิดไปแบบในไม่
mở theo cách ở trong không,
เกี่ยวเองเลย แต่ต้องเปิด
mở theo cách trong chính không nhưng mà cần phải mở.
ทำไมเปิดแล้วมัน
Nếu mà không mở thì nó sẽ ghìm khổ,
อั้นทุกข์ อินทรีย์เนี่ย ทุกข์
lục căn khổ,
กายจิตเนี่ยเป็นสภาพ
thân tâm cũng là cái tình trạng khổ, tính chất khổ.
ทุกข์ แต่ถ้า ไม่เปิดมัน ก็อั้น
Mà nếu mà không mở thì nó sẽ
ทุกข์ขังทุกข์
ghìm khổ, giam khổ.
ต้องเปิด
Cần phải mở.
ไปเปิดไปแบบในไม่เกี่ยว เองเลย
Theo cách mà trong chính không liên quan,
ลูก ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว เองเลย
phải cái gì trong chính không liên quan,
เองเลย เองเลยในไม่ เกี่ยวเนี่ยเองเลย
tự trong chính không liên quan, tự
ฟังออกเนาะ
nghe được nhé các con.
ไม่ใช่อะไรไปคอย ไม่เกี่ยวอะไร
Không phải cái gì liên lấy không liên quan gì đâu nhé, không phải đâu nhé.
นะไม่ใช่ นะ ไม่ใช่เอาไม่เกี่ยวไป คอยไม่เกี่ยวกับ
Không phải lấy
อะไรนะ ไม่ใช่ นะ
không liên quan đến cái gì, không phải.
ไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยวเอง เลยลูก
Không liên quan trong chính không liên quan,
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่ เกี่ยวเอง
không liên quan ngay cả chính không liên quan.
เองเลย
Tự
นั่นแหละเนื้อหา ที่ตัดกันใน
đấy là cốt điểm mà cắt ở trong cắt.
ตัด ถ้ามันตรงได้ แล้วก็
Nếu như mà thẳng được rồi
ตัดช่วยไปเรื่อยๆ ตัดช่วยสังสารวัฏไปเรื่อย
thì sẽ cắt giúp liên tục, cắt giúp luân hồi liên tục,
ๆใช้ก็ทุก อย่าง
sử dụng với mọi thứ.
อย่าให้มันอยู่กับจิตนะ
Đừng có để cho nó ở với tâm, nó ở với tâm là sử dụng không được.
ถ้าอยู่กับ จิตใช้ไม่ได้ ในไม่เกี่ยวเอง เลยเนี่ยมันทิ้งในไม่เกี่ยวเอง
Trong chính không liên quan, nó vứt trong chính không liên quan.
อย่าให้อยู่กับจิตนะ ถ้า อยู่กับจิตใช้
Đừng để ở với tâm, ở với tâm là sử dụng không được, ở với pháp thì cũng sử dụng không được.
ไม่ได้ อยู่กับ สรรพสิ่งอะไรก็ใช้ไม่ได้ หมด มันเป็นอุปทานหมดเลย
Nó đều là tưởng
ตัวคอยอยู่มันยังเป็นอุปทาน
cái tố ở nó vẫn còn là tưởng tính.
อยู่ ในไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ยมัน
Trong chính không liên quan, nó
ทิ้งนะทิ้งตัวมันเอง นะ
vứt bản thân,
ทิ้งในไม่เกี่ยว เอง
vứt ở trong chính không liên quan,
แล้วคลาย ออกไง
gọi là giải tỏa.
เหมือนกับดอกไม้ บาน เหมือนกับดอกบัว
Giống như là bông hoa nở, như là bông hoa sen nở.
บานเนี่ยนะ คือไม่ใช่ไปฝึกสติ ทรง สติไม่ใช่
Không phải là đi thực tập
ฝึกเห็น ทรงเห็นฝึกรู้ทรงรู้ไอ้นี่โลกิยะหมด ไอ้ฝึกสติทรง
hành
สติมีสติในโลกิยะธรรมหมดเลยไม่หลุดไม่พ้น
đều là thế gian hết. Hành niệm duy trì niệm thì đều là thế gian hết, nó cứ đứng như thế, cứ treo hết như thế.
ก็ ทรงอยู่อย่างนั้นนะ ตั้งค้างอยู่อย่าง นั้น ฝึกดูฝึกรู้ฝึกเห็นเนี่ยฝึกโลกิ ยะหมดลูก
Hành tuệ, thực hành thấy thiền biết đều là thực hành thế gian hết, đều là thực hành thế hết.
ฝึก ติดหมดฝึกหลงหมด ฝึก สังเกตฝึก พิจารณาฝึกใคร่
Thực hành quan sát, thực hành cân nhắc,
ควรฝึกหลงทั้งหมดเลย
thực hành quan sát tất cả đều là
ไม่ ได้หลุดไม่ได้พ้นอะไรหรอกวนเวียนวน เวียน
thì nó không có giải thoát gì nó không phải luẩn quẩn
แต่นั้นที่ มันหลุดพ้นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่การ
để mà giải thoát thực sự nó không phải là sự
ฝึก มันต้องแบบไหม้ไป เลย
nó sẽ không luôn.
ไม่เกี่ยวกันในไม่ เกี่ยวเองเลยไหม้กันใน
Không liên quan với chính không liên quan
ไหม้เองเลยมันต้องไหม้ไปเลยมันต้องตัดไป
chính không, cần không luôn, cần cắt luôn.
เลย ไม่ใช่ไป ฝึก
Không phải đi thực tập
ไม่เกี่ยวเองเลยเรื่อยๆ เลยเองเรื่อยๆเลยเองเลยเรื่อยๆไม่เกี่ยวอ่ะ
tự liên quan luôn, tự nhiên được, tự nhiên không liên quan,
เอง เรื่อยๆเลยในไม่เกี่ยวอ่ะ
tự nhiên trong không liên quan,
เหมือนก็ไหม้ไป เลยลูก
giống như là không luôn rồi,
ไหม้ก็ในไหม้ เองไปเลยไหม้ก็ไม่
không ở trong chính không luôn, không liên quan với chính không,
เกี่ยวก็ไหม้ไป เลย เรียกว่าคลาย ทิ้งคลาย
gọi là giải tỏa dứt giải tỏa,
คลายทิ้ง คลาย
giải tỏa dứt giải tỏa,
ปลงทิ้งปลงเอง วางทิ้งวางเองนั่น
buông dứt chính buông,
น่ะ
tấm không buông dứt chính tấm không,
นั่นน่ะ อันนั้นน่ะเราหลุด
như thế là giải thoát.
แต่ถ้าไปฝึกเอา อย่างที่
Nhưng nếu mà đi thực hành
โลกฝึกกันอยู่นั่นน่ะไปฝึก เจริญสติเอา
trong
สมาธิตดะ
thực hành định lấy, thực hành thiền định lấy,
ตบะฌานญาณปัญญา
ta bạ
เอาติดหมด
tuệ lấy, đều dính hết.
ตัวฝึกเอาเนี่ยไม่ได้ทิ้ง ตัวมันเอง
Cái thực hành lấy nó không vứt chính nó,
ตัวฝึกเอามันไม่ ได้ทิ้งตัวฝึก
cái thực hành lấy nó không vứt chính cái thực hành.
เอง ตัวฝึกเอาเนี่ยมันไม่ได้วางในตัวฝึกเองเพราะ
Nó không buông chính thực hành,
มันต้องเอาฝึกเอา ทำเอาทำเอา
bởi vì cần lấy, làm lấy, làm lấy,
เป็นโลกีย ธรรม ทั้งหมดเลย
nó thành thế gian pháp hết.
นะวนเวียนใน 32 ชั้นภูมิแหละ
Luẩn quẩn ở trong 31 32 tầng đó luẩn quẩn.
วนเวียนนะ แต่นั้นจะให้มันหลุดให้ มันพ้นนี่ก็ต้องแบบตรงๆต่อไม่กันใน
Vì thế để cho mà giải thoát cần phải cắt thẳng
ไม่เองเลยไม่เกี่ยวกันในไม่เกี่ยว
và cái không ở trong chính không, không liên quan với chính không liên quan luôn con.
เองเลยลูก มันก็จะตัดกันใน ตัดนั่นแหละ
Thế nó sẽ cắt ở trong chính cắt,
มันก็จะตัด กัน
sẽ cắt
ในไม่นั่นแหละ ลูก ไม่กันในไม่เอง
trong không
นั่นแหละ
không ở trong chính không.
มันก็จะตัดกันใน ไม่เกี่ยว
Nó sẽ cắt ở trong chính không liên quan,
เองนั่นแหละ ลูกไม่เกี่ยวกันในไม่ เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ
không liên quan trong chính không liên quan này,
ในไม่เอง เลยนั่นแหละในไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ
trong chính không,
มันก็จะตัดกันในนั้น
liên quan nó sẽ
เลย ลูก
cắt ở trong tại đó,
ตัดกันในไม่เองนั่นเลย
cắt ở trong không,
มันก็จะตัดกันใน ไม่เกี่ยวเองนั่น
nó sẽ cắt ở trong chính không liên quan đấy.
เลย นั่นแหละอันนี้เรียกว่า ตัดช่วยตัดสรู้ช่วยสังส
Đấy gọi là cắt,
วัสด
cắt trợ giúp luôn.
ไม่ใช่ไปตัด อะไรนะไม่ใช่
Không phải đi cắt cái gì đó nhé, không phải.
อย่างที่ชาว โลกคิดกันว่าต้องไปตัด
Không phải giống như là người thế gian nghĩ là phải
รูปตัดเสียงตัดกลิ่น ตัดรสตัด
cắt thanh, cắt mùi, cắt vị, cắt tiếp xúc, không phải.
สัมผัสไม่ใช่ แต่ที่นี่ตัด ตัวตัดเอง
Nhưng mà ở đây là cắt chính cái cắt,
เลย ตัดกันในตัด เองเลย
cắt ở trong chính cắt,
ไม่เกี่ยวกันในไม่ เกี่ยวเอง
không liên quan với chính không liên quan,
เลยแล้วมันก็จะไม่ เกี่ยวไปเอง
và rồi nó sẽ không liên quan
ทุกสิ่งทุกอย่าง
tất cả mọi thứ.
มันจะไม่เกี่ยวไป เองเลยทุกสิ่งทุก
Thì nó sẽ tự không liên quan tất cả mọi thứ.
อย่าง ฟังดีๆนะมัน เป็นระบบฉับพลัน
Nghe thật tốt, nó là cái hệ thống tức thì, nó không phải là hệ thống của sự vòng vèo,
มันไม่ใช่เป็น ระบบอ้อมค้อม วกวนอะไรมัน ไม่ใช่
luẩn quẩn hay cái gì cả.
ชีวิตปกติอย่างนี้แหละ
Đời sống bình thường như thế này,
ตัดในตัดเองรองรับไป
cắt ở trong chính cắt hỗ trợ cùng.
ด้วย ไม่เกี่ยวกันในไม่ เกี่ยวเองเลย
Không liên quan chính không liên quan thì
รองรับไปด้วยรองรับไอ้ชีวิต ปกตินี่แหละลูก
hỗ trợ đời sống bình thường này
เดินเดินนั่งนอน ขยับขึ้นไหวจะ
Cứ đứng nằm ngồi đứng nằm ngồi hay làm việc gì đi chăng nữa,
ทำอะไรอยู่ก็ตาม ที่ ให้เนื้อหาที่มัน ตัดกันในตัดเองนี่รองรับ
hãy cho cái từ cắt trong chính cắt hỗ trợ cùng,
ไปด้วย แล้วมันจะกันความหลง ให้ทั้งหมด
nó sẽ ngăn cái sự ảo tưởng.
ธรรมดาไม่ธรรมดา มันก็จะไม่หลงด้วยเลย
Bình thường hay không bình thường nó sẽ không ảo tưởng được.
ธรรมดาหรือไม่ธรรมดา มันก็จะไม่เกี่ยว
Bình thường hay không bình thường nó sẽ tự không liên quan,
ไปเองเลยลูก มันจะไม่เกี่ยวไป เอง
nó sẽ tự không liên quan,
มันจะไม่เกี่ยวไปเอง
nó sẽ tự không liên quan.
จะรูปจะ เสียงจะกลิ่นจะ
Cho dù là sắc âm thanh là mùi là vị là chạm xúc giác gì nó sẽ tự không liên quan,
รสจะสัมผัส อะไรมันก็จะไม่ เกี่ยวไปเอง ลูกมันจะไม่เกี่ยวไปเอง
tự không liên quan.
มันมีแต่มันจะไม่ เกี่ยวไปเองกับสิ่งที่มัน
Nó có nhưng mà nó sẽ tự không liên quan thứ mà có.
มี ฉับพลันนะตัดกันในตัด เองนะ
Cắt trong chính cắt,
ไม่ใช่แบบแต่ อดีตนะงุ่มง่าม
phải theo kiểu quá khứ trì trệ,
พยายามตัดใจ พยายามตัดสิ่งนั้นพยายามตัดสิ่งนี้
nỗ lực cắt tâm, nỗ lực cắt cái nọ, nỗ lực cắt cái kia, nhưng mà không cắt chính cái cố cắt.
แต่ตัดไม่ ตัดตัวคอยตัด เอง ตัวคอยตัดเองยัง เป็นโมหะ
Cái tự cắt vẫn còn chấp trước, vẫn còn là tham.
อยู่ยังเป็นตัณหา อยู่เลยนะ มันก็เลยไม่หมดจด ไงลูก
Thế nên nó không thanh tịnh.
มีแต่ติด ธรรมะมีแต่วนเวียนกับธรรมะไปเรื่อย
Chỉ có dính pháp, có luẩn quẩn với pháp tiếp diễn,
มีแต่หลงธรรมมีแต่ติด
nó là ảo tưởng pháp, nó dính pháp, ảo tưởng pháp, thế này thế nọ,
ธรรมหลงธรรม อย่างนั้น อย่างนี้ มันไม่ตัดนะ
nó không cắt.
มันไม่ตัดกันในตัด เอง
Cắt trong chính cắt.
แล้วเอาไอ้การตัด ไปคอยตัดเนี่ย
Còn lấy cái sự cắt để cắt
มันก็ติดตัวตัดอีกเอา
thì lại càng dính cái cắt tiếp.
สิ ที่มันจะตัดจริงๆ เนี่ยมันก็ตัดกันในตัด
Hóa ra thực sự
เองเลยไม่ใช่ไป
cắt trong chính cắt luôn chứ không phải đi cắt cái gì.
ตัดอะไร ไม่ก็ในไม่เอง ลูกไม่เกี่ยวกันใน
Không phải trong chính
ไม่เกี่ยว เอง
không liên quan là trong chính không liên quan.
ไม่เอากันในไม่เอา เองเลย
Không lấy hay trong chính không liên quan chứ không phải là không lấy cái gì.
ไม่ใช่ไม่เอา อะไร ไม่ใช่กันใน ไม่ใช่เอง
Không phải trong chính không phải,
เลยลูกไม่ใช่กันใน ไม่ใช่เองเลย
chứ không phải là không phải trong chính không phải, chứ không phải đi cố không phải cái gì.
ไม่ใช่ไป คอยไม่ใช่อะไร ดีๆนะ
Thật tốt.
ที่ไปคอย ไม่ใช่อะไรเนี่ยมันยังเป็นตัณหา
Mà đi cố không phải nó thì là
อยู่เป็นตัณหาใน
vẫn còn là tham,
การไปคอย
vẫn còn là tham muốn sự đi cố không phải.
ไม่ใช่อยู่นะ ไม่ใช่ก็ในไม่ใช่เอง เลย
Không phải trong chính không phải luôn.
ไม่ใช่ก็ ไม่เอาในไม่ใช่ เอง เลย
Không phải không lấy trong chính không phải.
ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เอง
Không phải ngay cả chính không phải.
ถ้าอย่างเนี้ยหมดจด เลย
Nếu mà như thế là thanh tịnh,
ล้างเลย
rửa.
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แม้ กระทั่งไม่ใช่เอง
Không phải, không phải ngay cả chính không phải.
ดี ไม่เกี่ยวแม้กระทั่ง ไม่เกี่ยวเอง
Không liên quan ngay cả chính không liên quan.
แต่ให้มันเข้มๆ หน่อยสมุจเฉท
Nhưng mà hãy đậm đà chút tuyệt đối.
จนมันตลอดไป เองนะลูก
Cho đến khi nó mọi thời,
มันในไม่เกี่ยวเอง เลยตลอดไปเลยอ่ะ
trong chính không liên quan nữa, mọi thời.
จนมันไม่ใช่อะไร ในเกี่ยวในไม่เกี่ยวไปเองเลยลูกตลอดไป
Cho đến khi không phải là cái không liên quan, không liên quan, tự trong mọi thời.
เลย เรื่อยๆในไม่เอง
Liên tục,
เลยเรื่อยๆสรุปเนื้อหา
trong chính không liên tục. Kết luận cốt tủy
ของ การตัดกันใน ตัดเอง
của việc cắt ở trong chính cắt
บ่อยๆ
thường xuyên.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
Không liên quan ngay cả chính không liên quan,
เรื่อยๆ
liên tục.
เหมือนกับคลายทิ้งคลายไงคลายไม่เอา
Giống như là giải tỏa
คลาย
còn không lấy giải tỏa,
ไม่เกี่ยวที่ไม่เอาในไม่เกี่ยว
không liên quan mà không lấy không chính không liên
เอง ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว เอง
quan ngay cả
เรื่อยๆ สรุปเรื่อยๆ
liên tục, kết luận liên tục.
เจิดจ้าไป ลูกตื่นพร้อมตื่นโพล่ง
Chiếu sáng ra, tỉnh giấc, tỉnh tươi mát đồng thời,
ไป แบบในไม่เกี่ยวเองเลย นั่นแหละ
theo nguyên tắc nó trong chính không liên quan,
มันเหมือนกันไป ลูกทุกสิ่งอย่าง
giống giống như nhau,
พร้อมกันไป
tất cả mọi thứ đồng thời cùng.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
Liên quan ngay cả chính không liên quan, giống như nhau, tất cả mọi thứ
มันเหมือนกันไปทุกสิ่ง ทุกอย่างพร้อมกันไป
đồng thời cùng.
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ยึด กับไม่ยึดไปด้วยกัน
Rồi sẽ trở thành không dính với không dính cùng nhau.
นะไม่เกี่ยวเองเรื่อยๆ อย่าไปลงตรงนิ่งนะถ้า
Trong chính không liên quan,
ลูกไปแวะตรง
đừng có rớt vào chỗ tĩnh lặng, nếu mà ghé vào chỗ tĩnh lặng
นิ่งตรงเฉย นิดเดียวก็เรียกว่ามันหลงแล้ว
mới gọi là ảo tưởng mất rồi,
หลงแช่แล้ว
ảo tưởng chìm mất rồi,
ไปแวะตรงอะไรไม่ ได้เลย
ghé vào cái gì không được.
ไม่เกี่ยวกับการแวะ เองเลยไม่เกี่ยว
Không liên quan với việc sự ghé, không liên quan với cái ghé,
กับตัวแวะเอง เลย ในไม่เกี่ยวเอง เลย
trong chính không liên quan,
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่ง ไม่เกี่ยวเอง
không liên quan ngay cả chính không liên quan.
แต่นั้นไม่ต้องไปแวะตรง นิ่งนั่นไม่ต้องไปแวะ
Đấy không cần phải ghé vào chỗ tĩnh lặng, không cần phải ghé vào chỗ thờ ơ.
ตรงเฉย นั่นมันแช่ยิ่ง นิ่งยิ่งแช่
Nó chìm,
ยิ่งเฉยก็ยิ่ง
càng tĩnh lặng càng chìm, càng thờ ơ càng chìm.
แช่ เรื่อยๆเข้า ลูก
Kết liên tục vào con.
ไหนไม่เกี่ยวเอง เลยเรื่อยๆ
Trong chính không liên quan liên tục vào.
เข้า ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่ เกี่ยวเองเลยเรื่อยๆ
Không liên quan ngay cả chính không liên quan liên tục vào.
เข้า นึกเตือนสรุปนึกเตือนสรุป
Nhớ nhắc, nhớ nhắc, nhớ nhắc.
สรุปตัดกันในตัดเอง
Kết luận, cắt vào trong
ตัดกันในตัด เองนึกขึ้นมาสรุป
cắt vào trong nhắc, nhớ đến mà kết luận,
นึกขึ้นมาเตือน
nhớ đến mà nhắc.
พอจะแช่นิดแช่หน่อย มันก็ไม่แช่ไปเอง
Đình chỉ và nó sẽ tự không chỉ.
เองเลย
Tự.
และถ้ากามนุสัยแห่ง การมุ่งหวังตั้งเอามัน
Còn nghiệp thói quen của cái sự kỳ vọng là cái cái sự nhiều thì phải tuyên bố xả ly nhổ bỏ thật tốt.
เยอะเนี่ย ก็ ต้องประกาศ สละประกาศ ถอนดีๆ นะ เอาดูเอารู้ เอาเห็น
Lấy nhìn, lấy thấy, lấy biết,
เอานึกเอาคิด
lấy nhớ, lấy nghĩ,
เอาความรู้สึก เอาอารมณ์
lấy cảm xúc, lấy tâm trạng, lấy cân nhắc vẫn còn.
เป็นประมาณ อยู่เนี่ย เอาทางโลกเอาทาง ธรรม
Lấy đường thế gian, lấy đường pháp,
ถอนให้หมด
bứng nhổ cho hết.
เพราะว่ามันไม่ใช่การ เอา
Bởi vì nó không phải là sự lấy.
อนิจจังมันไม่ใช่ การ เอาอนัตตา
Vô thường không phải là sự lấy, vô ngã không phải là sự lấy.
มันไม่ใช่การ เอา ความหลุดพ้น ไม่ใช่การ
Sự giải thoát không phải là sự lấy.
เอา นิพพานไม่ใช่การ เอา
Niết bàn không phải sự lấy.
แต่ถ้าเรายังปล่อยให้ การหลงเอามันครอบงำ
Còn nếu như mà bỏ mặc cho cái ảo tưởng lấy nó vẫn còn thống trị thì vẫn chặn lại,
อยู่มันก็ขวางอยู่ นั่นแหละขวาง อยู่ขวางอยู่
vẫn cứ chặn lại.
แล้วก็ถ้าอย่างนั้นก็ต้องพากันไปประกาศ สละประกาศ
Rồi như thế thì hãy dẫn nhau tuyên bố xả ly nhổ bỏ tự mình.
ถอนเอง ซะเองโดยตัว เอง
Tự mình bằng chính mình.
แล้วทีนี้ก็สรุปไปเรื่อยๆ
Rồi tại đó hãy kết luận liên tục tự mình.
เอง เลย ไหนไม่เกี่ยว เองเลย
Trong chính không liên quan tự mình.
เรื่อยๆไม่เกี่ยวว่า
Liên tục không liên quan.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่ง ไม่เกี่ยวเอง
Không liên quan ngay cả chính không liên quan.
สรุปล้างไป เรื่อย
Kết luận rửa đi liên tục.
ๆเองเลยเรื่อยๆ ลูก
Tự mình liên tục con.
มันจะไม่ออฟไซด์
Và nó sẽ không ngoài lề.
ถ้าพุ่งไปเพ่งไป เรียกว่าออฟไซด์
Nếu như mà cứ phóng đi phóng đi nó đều là ngoài lề hết.
หมด เรียกว่าล้ำไปอ่ะ
Gọi là
เกินไปอ่ะ
phóng ra ngoài.
แล้วกรุณาเปิดหูเปิดตากว้างๆเอา
Rồi hãy từ bi
ไว้ ต้องทะลุ ตัวสำรวมให้ได้ถ้า
mở mắt mở tai
ทะลุตัว
rộng ra, phải xuyên qua cái tập trung được.
สำรวมไม่ได้ตัวสำรวมเองจะเป็นกำแพงแห่งอุปทานกรรม
Nếu như mà không xuyên qua được cái tập trung thì nó vẫn còn bức
บล็อกเอาไว้เลย
tường của ảo tưởng mất nó khóa lại.
เหมือน กับคนอยู่แต่ในกำแพงแห่งอุปทาน
Giống như là người ở trong cái bức tường của ảo tưởng.
ต้องทะลุไอ้ตัวสำรวม
Cần phải xuyên qua cái tập trung
กายสำรวมจิตสำรวมธาตุสำรวม
thân tâm trung, tâm tập trung,
ขันธ์ การ คอยส่งอยู่
tập trung vào cái sự cố duy trì
กายกับจิตกับขันธ์ อะไรได้ทะลุไปเลย
với thân với tâm với hành được đẩy xuyên qua được.
ทุกอย่างตื่น
Tất cả tỉnh,
ทุกอย่างโพล่ง
tất cả xuyên hết,
ทุกอย่างก็ในไม่เกี่ยวเองเลย
tất cả trong chính không liên quan.
ไหนไม่เกี่ยวเอง เลยพร้อมกัน
Trong chính không liên quan, đồng thời liên tục.
ไปเรื่อยๆ จำไว้ว่าอย่ามาสำรวมอยู่ที่กายที่จิตนะ
Ở nơi thân nơi tâm,
ตื่นออกอย่าง เดียวเรียกว่าตื่นทะลุทะลวง
tỉnh ra ngay thôi, gọi là tỉnh xuyên thoát.
ทุกอย่าง ตื่น
Tất cả tỉnh thức,
ตื่นออกอย่างเดียวลูกเหมือนกับดอกไม้
tỉnh thức ra
บาน อ่ะดอกไม้
giống như là bông hoa nở,
ที่บานเนี่ยมันบานออก นะ
nó nở ra.
แล้วมันไม่ใช่ แค่บาน
Và nó
ออกลูกมันบานทิ้ง
không chỉ giới hạn ở nở,
บานเอง
nó nở tất cả chính nở,
เห็นไหม
thấy không?
ไม่เกี่ยวทิ้งไม่ เกี่ยวเอง
Không liên quan, chính không liên quan,
ลูกไม่ทิ้งไม่ เอง
không vứt chính không,
ไม่เอาแม้ กระทั่งไม่เอาเอง
không lấy ngay cả chính không lấy.
อย่าทรงนะ
Đừng duy trì.
ข้อเสียของทุกคนก็คือมันทรงอยู่นี่แหละ
Cái điểm xấu của mọi người ấy, tức là vẫn còn duy trì,
เรียกว่านิสัยแห่งอุปทานที่มันผนวกขันมา
gọi là thói quen của và nó
ที่มันยึดมันติดมา
kết lại ở trong uẩn, nó vẫn còn dính mắc đến.
เนาะ มันก็มาแช่ อยู่ไงทรงอยู่มานิ่งอยู่เฉย
Nó giống như là vẫn còn
อยู่ เฉยอยู่
vẫn dính lại, vẫn còn thờ ơ, vẫn còn
ธรรมดาอยู่ ทั้งนั้นเลยเป็นตัวทรง
bình thường. Tất cả đấy đều là cái duy trì.
หมด ไม่เกี่ยวแต่ละครั้งนี่ ทะลุออก
Không liên quan mỗi một lần xuyên thoát ra ngay, tỏa sáng
เลยลูกคลาย ออกเลยเจิด จ้าออกเลย
sáng ra ngay.
ในไม่เกี่ยวเองเลย แต่ละครั้งนี่มันจ้าออกเลย
Trong chính không liên quan
ลูก
chiếu sáng ra ngay con,
สว่าง ออก
tỏa sáng ra.
และดีๆ
Thật tốt.
ยิ่งประชุมกันหลายๆคนอย่างเนี้ย
Càng tập hợp với nhau ấy,
ถ้าซองคนละนิดซองคนละ หน่อยนะมันจะหนืดเลย
vô số thì mỗi một người duy trì một tí một tẹo thôi là nó sẽ chất
ที่ประชุมมันจะหนืดเหนียวมันจะ ซึมไปใหญ่เลย
làm cho cả cái phòng nó
เดี๋ยวก็หลับ
dính và rồi sẽ ngủ.
ดังนั้นทุกคนน่ะ อย่ามาอยู่ที่ตัวเอง
Nên tất cả đừng có ở nơi bản thân, tỉnh xuyên thoát,
ตื่นทะลุทะลวง ทุกอย่าง ตื่น
tất cả tỉnh thức,
โพล่งทะลุทะลวงลูกทุกอย่างโพล่ง
xuyên thoát, tất cả xuyên thoát.
ตื่นนอกตื่นในไงเรียกว่าทุกอย่าง
Tỉnh ngoài tỉnh trong,
ตื่น
tất cả tỉnh.
แล้วก็ตื่นไปแบบในไม่เกี่ยวเองเลย
Rồi tỉnh trong chính không liên quan nữa.
ในไม่เกี่ยวเอง เลยในไม่
Trong chính không liên quan, trong chính không liên quan.
เกี่ยวเองเลย ทุกอย่างจ้าอย่างเงี้ยทุกอย่าง
Cả xuyên sáng, tất cả xuyên thoát như thế.
โพร่งอย่างเงี้ยลูก กระจายทิ้งเลยลูกกระจายออกเลยกระจายออกกระจายแบบ
Tán tán
ไม่เอากระจาย
tán ra, tán ra theo cách không lấy tán.
เลย ตื่น
Tỉnh
จ้าออก เลย
chiếu sáng.
ตื่นไปแบบในไม่เกี่ยวเอง เลย
Tỉnh theo cách mà trong chính không liên quan.
ตื่นไปแบบไม่ใช่อะไรในอะไรเอง เลย
Cái gì trong chính, cái gì?
ตื่นไปแบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่
Liên quan, không liên quan không.
เองเลย ตื่นไปแบบไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวเองเลย
Tỉnh theo cái gì không liên quan,
ลูก
liên quan tỉnh
เตือนกันนะอย่าทรง
Nhắc nhé, đừng duy trì,
อย่าประคองอย่า คุม
đừng có mang, đừng có
ดูรู้เห็นเนี่ยอย่าไปทรงอยู่กับ มัน
duy trì với nó.
นิ่งนิดนิ่งหน่อยก็ใช้ไม่ได้เลยแช่หมด
Không sử dụng được chuyển hết.
แต่นั้นอริบทช่วย
Thế
อริบทที่มันช่วยได้ ในเคลื่อนไหว
con đi mới chuyển giúp được ấy là chuyển động,
เดิน เคลื่อนไหว
đi bộ, chuyển động.
ไปแบบไม่ใช่ อะไรในไม่
Đi theo không làm cái gì trong không liên quan.
เกี่ยว ไปแบบไม่เกี่ยวก็ ไม่ไปแบบไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว
Đi không liên quan không khỏi cái gì trong không liên quan.
ไม่เกี่ยวก็ในไม่เกี่ยว เองเลยพร้อมกับการเคลื่อนไหว
Liên quan đi cái không liên quan,
ไปลูก
cùng với sự chuyển động
ดีนะ
tốt.
ใครช่วยหลุด ช่วยกันดีนัก
Giải tỏa giúp giải thoát tốt lắm.
สว่างสวายล้างช่วยดีนัก
Sáng sửa rất là tốt lắm.
เนี่ยเรื่อยๆเลยลูกตัดกาติงอ่ะเรื่อยๆ
Tỉnh thức liên tục,
ทุกอย่างตื่นนะลูกเรื่อยๆ
tất cả tỉnh thức liên tục,
ลูกต้องเตือนบ่อยๆหน่อย เพราะไอ้รอบแห่ง
cần phải nhắc thường xuyên vào vì cái vòng của cái sự ở với bản thân
การอยู่กับตัวเองมันเยอะ รอบแห่งอุปทานในตัว เองมันเยอะไง
vòng tròn của dính mắc trong bản thân mình, cái sự ở với bản thân nó nhiều lắm,
การอยู่กับตัวเอง มันเยอะมาก มันจะเวียน มาครอบงำ
nó liên tục tới bao phủ.
เรื่อยๆ ดังนั้นลูกก็เตือนบ่อยๆนะทุก
Cái lo này nhắc liên tục, tất cả tỉnh thức.
อย่างตื่น เป็นไงท่านตามถ่วนน่ะฟังธรรมะแล้วเปล่าตามถ่วน
ท่านเตือนส่วนไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์แล้วดีมากดีมากแล้วใช้อะไรอ่ะ ใช้ดู
ถ้าท่านใช้โทรศัพท์ทำไมไม่มีไลน์ค่ะ
อ๋อ แล้วเราฟังแล้วไหมฟังธรรมะไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยกันแต่ว่าแต่ส่งไลน์ไม่ได้
เนี่ยในไม่เกี่ยวเองเลยแบบตื่
Không liên quan một cách tỉnh,
นแบบโพร่ง
cách xuyên
แบบจ้าลูกนะ
chiếu sáng.
นี่ดี แบบพร้อมไปเลยแบบจ้าพร้อมกันไปเลยลูก
Cách đồng thời, chiếu sáng đồng thời.
โทรศัพท์ก็ใช้แต่พอดีนะ โทรศัพท์อ่ะ
Điện thoại hãy sử dụng một cách vừa phải,
อย่าไปใช้เยอะ ใช้เท่าที่จำเป็นแต่อย่าไปใช้เยอะ
đừng có sử dụng nhiều.
มันมีโทษ
Dùng những cái gì cần thiết, đừng có sử dụng nhiều, nó đều có lỗi hết.
ทั้งนั้นแหละ ดูนั่นดูนี่กรรม วิบากมันเยอะ
Nhìn này nhìn nọ đều là nghiệp, nghiệp chướng nhiều.
นะ วิบากมันเยอะ
Nghiệp chướng nhiều.
นี่ก็ให้เด็กๆเขายึดโทรศัพท์มาแล้ว
Bây giờ
ออกพรรษาค่อยใช้
lấy hết cả điện thoại của trẻ con rồi, sau khi mà ra hết hạ rồi
ไม่รู้ว่าของลูกหลานเวียดนามยึดหรือเปล่าเนี่ย
thì bây giờ không biết là đã dừng điện thoại dùng cho các con cháu của Việt Nam,
ยึดไปด้วย กันไหม อ่ะ เด็กๆทั้งหลายอ่ะ
các trẻ con của Việt Nam cho dừng dùng chưa?
มันว่าไง
Đã cho dừng chưa?
ยังก็เอาเลยยึด เลย
Lấy luôn nhé, đừng cho dùng nữa.
เอาเข้ากรรมฐาน ก่อน
Sau khi hết nhập hạ đã.
<laughs> มันจะได้เดินไง เดิน แบบธรรมชาติของ
Thế thì đi được theo cái kiểu tự nhiên, chứ không phải là vừa đi vừa đi vừa cứ mò mẫm trong điện thoại,
มันไม่ใช่เดินงมไปเรื่อยเลย นั่ง งมนั่งแช่ไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะลงภูมิต่ำไม่ใช่อะไรนะ
ngồi cũng mò mẫm trong điện thoại mà nó rớt xuống cái cõi thấp,
เดี๋ยวจะ ลงภูมิ ต่ำมันแช่เยอะ ตัวดูตัวรู้มัน
rớt xuống cõi thấp ấy thì bị chìm nhiều, cái nhìn cái thấy cái biết nó sẽ rớt xuống cõi thấp, rớt xuống bốn cõi thấp ấy không tốt.
ลงภูมิต่ำ นะ ลงอบายภูมิ ไม่ดี ดูพอมาแล้วก็ใช้การเคลื่อนไหวอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ
Rồi
หน่อย
sử dụng theo
ตื่น ตื่นเปิดเปิด
đi bộ cách tự nhiên mở mở,
ไปเล่นอะไรเยอะก็ไม่ ได้ลายเลยเนี่ยนอกจาก
chơi cái gì nhiều vào,
สัจธรรมส่ง สัจธรรม
ngoại trừ ấy là dùng chân pháp để mở chân pháp nghe,
เปิด สัจธรรมฟัง คุยกันพอมัน
nói chuyện với nhau theo cách vừa phải.
ไม่งั้นมันแช่
Nếu không thì sẽ chìm đắm,
รู้ตัว เองดีนี่นะมันจะ งมจะแช่อย่างนั้นแหละ
biết bản thân cứ chìm đắm mò mẫm như vậy,
แล้วก็ซึมนานด้วยซึมนาน
sau đó còn chìm lâu,
ด้วยกว่าจะมาเดินตื่นทิ้งพร่องทิ้งอ่ะ
chìm lâu
นานเลยนะ
cho đến khi mà có thể đi ra để đi bộ rất là lâu,
เหมือนกันหมดทุกคน
giống như hết mọi người.
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว
Không liên quan ngay cả
เอง
không liên quan ngay cả
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว เอง
không liên quan ngay cả chính không liên quan.
เตือนตัดเตือนตัดเตือนทิ้งเตือน
Nhắc cắt, nhắc cắt, nhắc vứt, nhắc vứt,
ทิ้ง เตือนทิ้งเตือน เตือนทิ้งเตือนเตือน
nhắc vứt, nhắc nhắc vứt,
ทิ้งเตือนไป เรื่อยๆ
nhắc vứt, nhắc liên tục.
ไม่ใช่แบบทรงสติ นะ
Không phải theo kiểu duy trì
ถ้าแบบทรง สติในโลกิ
nếu mà theo kiểu duy trì đều là thế gian hết,
ยะหมดเลย ไม่มีโลกุตระเลย อ่ะโลกิยะอย่างเดียว
không có xuất thế gian, chỉ có thế gian mà thôi.
ทรงเนี่ย
Duy trì, duy trì
มันอุปทานหมด
nó là đều ảo tưởng dính mắc hết,
มันไม่ใช่แบบทรง อ่ะ
nó không phải theo kiểu duy trì.
ใครไม่เอาใครใครทิ้งใคร
Không giải tỏa, cái giải tỏa dứt giải tỏa.
แต่นั้นเมื่อมันไม่แบบทรง เนี่ยลูกก็
Thế khi mà nó theo cách không phải là duy trì, các con cần phải tuyệt đối thức,
ต้อง เต็ม ที่หน่อย ทุกอย่างสิ่งทุกอย่างตื่น
tất cả tỉnh thức,
ไม่ใช่แบบทรง ลูก
không phải theo kiểu duy trì,
แบบคลายทิ้ง คลาย
kiểu giải tỏa dứt giải tỏa,
คลายทิ้งคลาย เอง
tỏa dứt chính giải tỏa,
ไม่เกี่ยวกับไม่ เองลูก
không liên quan đến chính không,
ไม่เกี่ยวกับไม่เองไม่ เกี่ยวกับไม่เองไม่
liên quan đến
เกี่ยวกับไม่เอง
chính không,
ไม่เกี่ยวกับไม่เอง
không liên quan đến chính không,
ไม่ทิ้งไม่
không dứt không.
นั่นแหละเรียกว่าคลาย ทิ้งคลาย
Cái đấy gọi là giải tỏa dứt giải tỏa,
เดี๋ยวก็สมบูรณ์ แบบ
rồi sẽ hoàn hảo
ของเขาไปเอง
của nó tự động.
โอเคมีอะไรจะถามหรือเปล่า
Có ai có câu hỏi gì không?